ทำเอาใจหายใจคว่ำเมื่อรู้ข่าวว่านางเอกจ๊ะจิตตาภาเกิดอุบัติเหตุตกม้าในระหว่างเข้าฉากละครเขยบ้านนอก จนถึงขั้นเดี้ยงถ่ายต่อไม่ได้ไปหลายวัน พระเอกตุ้ย เกียรติกมลที่อยู่ในนาทีระทึกนั้นด้วยก็อดเล่า และเก็บเอามาเป็นอุทาหรณ์เตือนใจโดยเฉพาะกับตัวเองที่ต้องคลุกคลีกับม้าอยู่บ่อยๆไม่ได้เลยค่ะ
แล้วม้าตกใจฮะไม่รู้ตกใจอะไร แต่ที่แน่ๆน่าจะตกใจเสียงกรี๊ดจ๊ะด้วยเพราะพอมันเริ่มเพิ่มความเร็วขึ้นอันนี้คือจ๊ะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าพอมันเริ่มแบบเริ่มเพิ่มความเร็วขึ้นมันก็เลยจ๊ะตกใจแล้วก็กรี๊ดร้องวายขึ้นมาม้าเลยก็ยิ่งตกใจเข้าไปใหญ่ ก็ร่วงลงมาทั้งแถบฝั่งซ้ายลงร่วงลงมาอะไรเงี้ยน้องบอกว่าฝั่งฝั่งขวาตรงตรงต้นขาน้องเป็นกล้ามเนื้อฉีก แล้วตรงนี้ก็เคล็ดทั้งวันนั้นถ่ายไม่ได้เลยฮะเขาต้องค่อยๆหันอย่างเงี้ยทั้งตัวอะไรเงี้ยสงสารมากนะครับจ๊ะใจใจแข็งมากจะถ่ายยังไงก็จะถ่ายผมนะครับ อยากขี่เป็นครับตอนแรกพักหลังเริ่มป๊อตแล้ว <laughs> แต่ก็ได้อยู่นะเรื่อยๆเรื่อยๆครับว่ากันไป
ตอนนี้นางเอกสปิริตสูงน้องจ๊ะหายเคล็ดย่อกลับมาถ่ายละครต่อได้แล้วนะคะ แฟนละครก็รอให้กำลังใจกันได้ในเขยบ้านนอกค่ะ